สวัสดีค่ะ นักเรียน
สวัสดีครับผมแจ็ค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ โอเคพร้อมไหม
ไม่พร้อมค่ะ
เล่นเกมเล่นเกม
เรียนก่อนตาแล้วก็เล่น สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องโจทย์ปัญหานะคะเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นตอนที่3ของโจทย์ปัญหาแล้วนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์พร้อมกันเลย เขาบอกว่าพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้มาดูพร้อมกัน นี่เลย เขาบอกว่าขวัญออมเงิน 28,000 บาทคิดเป็นเศษ4ส่วน7ของเงินโบนัสที่ได้รับ เขาถามว่าขวัญได้รับเงินโบนัสเท่าใดทีนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะขั้นแรกเลยก็คือ ดูซิว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง อันแรกเลยนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเงินโบนัสที่ขวัญได้รับนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือขวัญเนี่ยออมเงิน 28,000 บาทนะคะคิดเป็นเศษ4ส่วน7ของเงินโบนัสที่ได้รับนะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะทีนี้เราไปดู กันเลย จากโจทย์นะคะเราจะเขียนแสดงแผนภาพได้ ดังนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะแท่งสี่เหลี่ยมของเราทั้งหนึ่งแท่งนี้นะคะก็คือเงินโบนัสนะคะทั้งหมดส่วนนะคะแล้วก็เราแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ1 2 3 4 5 6 7เราแบ่งทั้งหมดเป็น7ส่วนนะคะ4ส่วนที่เป็นสีเหลืองนะคะก็คือ เงินออมนะคะก็คือเงินที่ออมนะคะ 28,000 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไป จากภาพเนี่ยเราจะหาเงินโบนัสของขวัญได้อย่างไรและได้คำตอบเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยนะคะ อันนี้ส่วนของ การหาคำตอบนะคะเขาบอกว่าขวัญเนี่ยออมเงินได้เศษ4ส่วน7ของเงินโบนัสที่ได้รับถูกไหมคะก็ซึ่งเท่ากับ 28,000 บาท แสดงว่าเงินนะคะเราจะคิดเป็น4ส่วนถูกไหมคะ ก็คือ 28,000 บาท4ใน7นะคะก็คือเงินเนี่ย4ส่วน ส่วนเงินอีก1ส่วนนะคะเราจะคิดเป็น 28,000 หารด้วย4นะคะนี้ถ้าเราคิด1ส่วนนะคะก็จะได้เป็น 28,000 ส่วนด้วย 4 นะคะ ทีนี้ถ้าเราคิดเงิน 7 ส่วนเงิน 7 ส่วนก็คือเงินทั้งหมดถูกไหมก็คิดเป็นเอาอะไรคะเอา 7 มาคูณกับ 28,000 ส่วน 4 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 49,000 บาท ดังนั้นขวัญเนี่ยได้รับเงินโบนัส 49,000 บาทนั่นเอง จบ ทีนี้เรามาตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบดูนะคะ เงินโบนัส 49,000 บาทนะคะ ขวัญงอมเงินได้4 เศษ4ส่วน7ของเงินโบนัส เราก็ทำยังไงคะ เอาเศษ4ส่วน7มาคูณกับ 49,000 บาท ก็จะเท่ากับ 48,000 บาทเห็นไหมพบว่า มันสอดคล้องกับโจทย์นะคะก็แสดงว่าไอ้ 49,000 บาทที่เราหามาเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือ การตรวจสอบความถูกต้องนะคะของคำตอบนั่นเองทีนี้ไปดู แบบฝึกกันแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ในฟาร์มแห่งหนึ่งมีไก่ 1,200 ตัว คิดเป็นเศษ5ส่วน8ของสัตว์ทั้งหมดในฟาร์ม ฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว โอเค อันนี้คือโจทย์นะคะ ถามอานัทดีกว่าถามอานัทอานัทขาข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรกันลูกโจทย์ถามอะไรเราเอ่ย
ฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวครับ
ฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวก็คือหา จำนวนสัตว์ถูกไหมคะก็คือถามจำนวนสัตว์โอเคนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดหรือโจทย์บอกเรามาก็คือฟาร์มเนี่ย มีไก่ 1,200 ตัวคิดเป็นเศษ5ส่วน8ของสัตว์ทั้งหมดในฟาร์มแต่เขาถาม สัตว์ทั้งหมดนะคะสัตว์ทั้งหมดในฟาร์มทีนี้เรามาดูวิธีคิดกันเลยปิดไมค์ก่อน วิธีคิดนะคะเราก็สร้างเลยแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมหนึ่งแท่งนี้นะคะก็คือจำนวนสัตว์ทั้งหมดนะคะส่วนหนึ่งที่เราแบ่งมาก็คือจำนวนไก่นะคะ 1,200 ตัวก็คือที่คิดเป็นเศษ5ส่วน8ของจำนวนสัตว์ทั้งหมดนะคะทีนี้เราไปดูกัน เราจะหาจำนวน สัตว์ทั้งหมดนะคะจากความหมายของเศษส่วนโดยเทียบกับไก่ 1,200 ตัวนะคะก็ แล้วจึงหาตัวส่วนทั้งหมดนะคะวิธีทำเลยนะคะในฟาร์มแห่งหนึ่งมีไก่ 1,200 ตัวคิดเป็นเศษ5ส่วน8ของสัตว์ ทั้งหมดนะคะแสดงว่าสัตว์ในฟาร์มเนี่ยถ้า5ส่วน5ส่วนก็เราจะคิดเป็น 1,200 ตัวถูกไหมคะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า ไก่ กลับไปที่ไก่ไก่เนี่ยคิดเป็นเศษ5ส่วน8ถูกไหมของสัตว์ทั้งหมด นะคะซึ่งมีอยู่ 1,200 ตัวนะคะเราก็คิดไปเลยนะคะ ถ้าสัตว์ ในฟาร์ม5ส่วนเนี่ยมันคิดเป็น 1,200 ตัวแล้วถูกไหมคะ ถ้า1ส่วนเราก็เอา 1,200 เนี่ยหารด้วย5ก็เป็นเศษ1,200 ส่วน5ถูกไหมคะ ทีนี้เราคิดทั้งหมดก็คือ8ส่วนถูกไหมในฟาร์มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่8ส่วนเราก็คิดทั้งหมดเราก็เอา8ไปคูณกับ 1,200 ส่วน5ถูกไหมคะ เราก็ตัดทอนกันนะคะเราก็จะได้ฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมด 1,920 ตัวเห็นไหม เขาให้ไก่มา 1,200 ตัวซึ่งไก่เนี่ยถ้าคิดก็คือเศษ5ส่วน8ของจำนวนสัตว์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราก็คิดได้เลยง่ายๆเลยนะคะถ้าเราคิดเป็นเศษส่วนเนี่ยทั้งหมดมันมี8ส่วนถูกไหมลูก5ส่วนเนี่ยเป็นของไก่ไปแล้วก็คือ 1,200 ตัวแต่ถ้าเรามาคิดส่วนย่อยก็คือคิด1ส่วนเราก็นำ1,200 เนี่ยหาร5อันนี้คือคิด1ส่วน ทีนี้เรานำ1ส่วนตรงนี้แหละมาคูณกับอี8ส่วนทั้งหมดก็คือคิดทั้งหมดนะคะเราก็จะได้ จำนวนสัตว์ทั้งหมดในฟาร์มก็คือ1,200 ไม่ใช่ 1,920 ตัวนั่นเองนะคะ ตอบได้เลยนะคะ ไปดูข้อที่2ข้อที่2นะคะก็บอกว่าชมรมกีฬามีสมาชิกเป็นชายเศษ3ส่วน5ของสมาชิกทั้งหมดที่เหลือเป็นหญิง30คนชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนข้อนี้เดี๋ยวครูให้เวลานะคะ ให้เวลาทำ ด้วยตัวเอง กี่นาทีดี5นาทีนะ5นาทีพอนะโอเคนะ ลองทำเองด้วยตัวเองก่อนข้อนี้นะคะ5นาทีทำให้ดูมา2ข้อแล้วเมื่อกี้ เริ่ม ทำเหมือนกันเลยนะคะลูกกับที่เราทำข้อ1ข้อ2เมื่อกี้นะคะ ลองคิดดูเป็นส่วนๆดูนะคะ ดูดีๆนะเป็นชายเศษ3ส่วน5ของสมาชิกทั้งหมดที่เหลือเป็นหญิง30คน แล้วแปลว่าหญิงเนี่ยถ้าคิดเป็นเศษส่วนเนี่ยเท่าไหร่ ลองคิดดูลองคิดดูเป็นตองยกมือทำไม เสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนครูรู้ว่าเธอเสร็จแล้ว รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง มีใครเสร็จแล้วบ้าง
เสร็จแล้ว
โอเค เขาให้เศษส่วนมาก็คือของผู้ชายแต่ให้จำนวนมาคือของผู้หญิงหนูดูดีๆนะ คิดก่อนว่า ส่วนที่เหลือของผู้หญิงเนี่ยเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ อ่ะก็เสร็จแล้วหลายคนนี่เสร็จแล้วหลายคนงั้นมาดูกันเลยดีกว่าสุ่มก่อนดีกว่าสักนิดนึงสุ่มก่อนดีกว่า เอาใครดีอ่ะ เอาใครดีอ่ะใครอยากตอบใครอยากตอบ
อยากตอบอยากตอบ
ไปตองอยากตอบให้ไปตองตอบก่อนงั้น ไปตอง ตามอะไรดีอะไปตอง มันง่ายจังเลยไปตองอ่ะผู้หญิง ผู้ชายเป็นเศษ3/5ของสมาชิกทั้งหมดถูกไหมผู้หญิงเป็นเท่าไหร่
2/5
เศษ2/5ถูกไหม เพราะว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยเราคิดเนี่ยมันมี5ส่วนมันเป็นผู้ชาย3ส่วนแล้วก็เป็นผู้หญิง2ส่วนแล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ย30คนนะคะทีนี้เราเริ่มแล้วเริ่มได้แล้ว เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะเราก็ไปดู วิธีคิดดูวิธีคิดก่อน วิธีคิดนะคะครูเนี่ยตรงนี้นะคะเหมือนที่บอกเลยเมื่อตะกี้นะคะแบ่งเนี่ยแท่งสี่เหลี่ยมเป็น5ส่วนนะคะเป็นผู้ชาย3ส่วนคือสีเหลืองเป็นผู้หญิง2ส่วนถูกไหมคะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยมีสมาชิก30คนนะคะจากนั้นนะคะเราจะหาจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะคะโดยคิดจำนวนสมาชิกที่เป็นหญิงในรูปเศษส่วนแล้วนำไปเทียบกับ30คนเห็นไหมเหมือนที่ครูบอกนะคะเราคิดเทียบจากผู้ชายไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้จำนวนผู้ชายนะคะเราต้องเทียบจากผู้หญิงทีนี้เรามาดูเลย สมาชิกทั้งหมดเนี่ยครูบอกเลยว่ามีเศษ5/5เป็นชายเศษ3/5ของสมาชิกทั้งหมดนะคะดังนั้นสมาชิกผู้หญิงเราก็เอาเศษ5/5ลบเศษ3/5ก็จะได้เป็นเศษ2/5ของสมาชิกทั้งหมดซึ่งเท่ากับ30คน เทียบ2ก่อนเนาะเทียบของผู้หญิงก็คือ2ส่วนถูกไหมสมาชิกมี2ส่วนก็คิดเป็น30คนถูกไหมจากนั้นเราก็เทียบอะไร1ส่วน1ส่วนก็เอาอะไร30หารด้วย2ก็คือ30ส่วน2โอเคจบเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็คิดสมาชิกทั้งหมดก็คือ5ส่วนเราก็นำ5ไปคูณกับ30ส่วน2เราก็จะได้ทั้งหมด75คนดังนั้นชมรมนี้มีสมาชิกทั้งหมด75คนจบตอบเรียบร้อย โอเคจบนะอันนี้ไม่ยากเนาะอันนี้ไม่ยากนะคะเรื่องนี้ วันนี้แบบฝึกหัดนะคะ วันนี้วันอะไรนี่วันนี้วันพุธโอเค อันนี้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 2.9 2.9 หน้า 80 ถึง 82 ในหนังสือแบบฝึกหัด
เสร็จแล้ว
ลอง ใครติดแล้ว
เรดี้
ไม่ที่เหรอเวอร์ลองเปิดหนังสือพร้อมกันเลยมาดูที่หน้า 80 ลองเปิดหนังสือเลยแบบฝึกหัดเปิดได้ยัง เปิดแล้วใช่ไหมทีนี้มาดูพร้อมกันสิลองพูดเดี๋ยวลองดูสักข้อก่อนลองพูดสักข้อหนึ่ง เหมือนข้อหนึ่งเปิดได้ยังเปิดแล้วนะเปิดทุกคนแล้วนะ ข้อหนึ่งก็บอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนหญิงเศษ4/9ของนักเรียนทั้งหมดซึ่งคิดเป็น728คน โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลย นะคะแต่ว่าข้อเมื่อกี้เนี่ยเขา ให้เศษส่วนมาเป็นผู้ชายแต่ให้จำนวนเป็นผู้หญิงแต่อันนี้ ให้จำนวนนักเรียนมาแล้วก็คือ728คนแล้วก็เศษส่วนก็คือเศษ4/9นักเรียนก็เอาง่ายๆเลยข้อนี้นักเรียนก็อะไรก่อนคะคิด4ส่วนก่อนใน4ส่วนเนี่ยก็คิดเป็น728คนถูกไหมลูกทีนี้เราจะคิด1ส่วนอันนี้เราเปรียบเทียบกันได้เลยเพราะว่าเป็นกลุ่มเดียวกันคือเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะคะทั้งเศษส่วนที่ให้มาแล้วก็จำนวนคนที่ให้มาฉะนั้นเราเปรียบเทียบได้เลยนะคะ4ส่วนคิดเป็น728คนถูกไหม ทีนี้1ส่วนหนูก็เอาอะไรเหมือนเดิมเลยเอา728ส่วนด้วย4นะคะหรือ728หาร4นั่นเอง ทีนี้คิดนักเรียนทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดของเราก็คือ9ส่วนนักเรียนก็คิด9ส่วนก็คือเอา9ไปคูณกับ728ส่วน4ก็จะได้คำตอบมาเลยนะคะข้อนี้ โอเคไหมข้อนี้ ยากไหม ให้เขียนให้ดูไหม
เขียนเขียนเขียน
หนึ่ง หนึ่งส่วน
ค้างมากเลย
เอ้ย หนึ่งส่วนเท่ากับ728ส่วน4ไหม
ถูกต้อง728ส่วน4เดี๋ยวแชร์ไว้บอร์ดแป๊บหนึ่ง หนึ่งตอนแรกเราคิด4ส่วนถูกไหม4ส่วน4ส่วน
728
4ส่วนก็คิดเป็นหนูก็เขียนเอาเองนะครูเขียนแบบ รวดๆเลย728คนนี่728คนนี่คือ4ส่วน ทีนี้คิด1ส่วน1ส่วนหนูก็เอาอะไรเหมือนเดิม
728
728
ส่วน 4
ส่วน ส่วน4เก่งมาก คูณเหมือนกัน ทีนี้ก็ไปคิดทั้งหมดทั้งหมดมี9ส่วนหนูก็คิด9ส่วนโดยนำ9ไปคูณ9ไปคูณกับ728ส่วน4จบแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้คำตอบมาได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ยลองคิดซิ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ยไหนใครคิดได้แล้ว
1,638ครับ
โอ้เยี่ยมมาก1,638คนจบข้อนี้ หนูเขียนให้เรียบร้อยกว่าครูนะแต่ว่าของครูเขียนยากหน่อย หนูเขียนหนังสือให้เรียบร้อยนะวาดวิธีคิดอะไรเรียบร้อยด้วยนะคะ จบเลยไหมข้อหนึ่งยากไหม ยากไหมข้อนี้
บัว
บอได้ไหมได้ไหม ได้ไหมมีใครไม่ได้บ้างข้อนี้ ข้อหนึ่งมีใครไม่ได้บ้างลูก เงียบนี่คือไม่มีใช่ไหมได้หมดโอ้เก่งนะ โอเคนะแปลว่าทุกคนโอเค ไม่ตอบนี่คือโอเคเออโอเคก็โอเคงั้นอย่าลืมการบ้านนะคะ 2.9 หน้า 80 ถึง 82เขียนไว้ให้ดูตรงนี้ก่อนนี่คือการบ้านเรา